When there's no more hope is left in me.
กินด้วยกันไหมคะ
ทำอะไรคะเนี่ย
ก็หมูย่างกุ้งย่างแซลมอนค่ะ
เป็นไงคะบรรยากาศดีไหมคะ
ดีค่ะ ลมเย็นดี
All I do is fall. Feels like I can make it.
ปทุมธานีใช่ไหมคะ ชอบบรรยากาศไหมคะ
So
เลี้ยวไปที่
ที่ไหนคะ
เขื่อนเก็บน้ำลำตะเพิน
บ้านไผ่สีทอง
With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me whole.
ถึงแล้วค่ะ สุขสมใจแคมปิ้งค่ะ
Is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You
มีบริการกุ้งสด
ค่ะ
บริการทุกเสาร์อาทิตย์
กุ้งสดบริการศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ส่งถึงที่เลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ไหม
นี่กุ้งสดๆของเรา พ่อค้ากุ้งสุดหล่อของเรา พี่หนึ่งนั่นเอง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้ามาสุขสมใจแคมปิ้งนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์พ่อค้ากุ้งไว้ให้ค่ะ บริการส่งถึงที่เลยค่ะ กุ้งสดๆนะคะ
And you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love,
ทำอะไรคะ
กินด้วยกันไหมคะ
ทำอะไรคะเนี่ย
ก็หมูย่างกุ้งย่างแซลมอนค่ะ มาทานด้วยกันได้นะคะ
มาจากไหนคะเนี่ย
สามชุกค่ะ
สามชุก
ค่ะ
สุพรรณ
ใช่ค่ะ ไม่ไกล
เป็นไงคะบรรยากาศดีไหมคะ
ดีค่ะ ลมเย็นดี มาจากปทุมค่ะ
ปทุมธานีใช่ไหมคะ ชอบบรรยากาศไหมคะ
ค่ะ สวยดี มาตั้งแต่วัน ใช่ค่ะเมื่อคืน เมื่อคืน เมื่อวัน
ศุกร์เมื่อวานครับพี่
เมื่อวานเหรอคะ โอ้นี่คืนที่สองพรุ่งนี้ยังอยู่ไหมคะเนี่ย
กลับพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์ด้วยนะ <laughs> ทำอะไรคะ
ข้าวผัด
ข้าว
กุ้งค่ะ
โอ้ข้าวผัดกุ้ง มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากนนท์ค่ะนนทบุรี
มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มาวันนี้ค่ะ
วันนี้เหรอคะ ชอบบรรยากาศไหมคะ
บรรยากาศดีมากเลย
อากาศเย็นเนาะ
ใช่ใช่อากาศ
ลมเย็นดีด้วย
ตอนแรกกลางวันก็ร้อนนิดนึงแต่สักพักก็เย็นแล้ว
อร่อยไหมคะ
ไม่อร่อยเลยกินกุ้งจะหมด
อืม
ก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่มีใครเห็นเลย
มาจากไหนคะเนี่ย
กรุงเทพครับ
กรุงเทพเหรอคะ มาตั้งแต่เมื่อคืนเหรอคะ หรือ
เมื่อวาน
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 กลางวันร้อนไหมคะ
ก็ ลมมันพัดก็ไม่ร้อนเท่าไหร่
ชอบบรรยากาศที่นี่ไหมคะ
ก็โอเคอยู่ครับ จะไปจากไหนเนี่ยครับ
อยู่ที่เนี่ยค่ะ
ไอ้ที่ลมก็ไม่ต้องเอาออกนะ
มันลื่นรองเท้า
ให้อยู่ท่อนไหนอย่าตามไปดู
Sea love kiss ค่ะ
ไป
ตัวทำลายล้างใช่ไหม เมาแล้วไม่มีอะไรหยุดได้ สวัสดีครับ
ทำอะไรคะ
ทานข้าวผม มาจากกรุงเทพครับผม
กรุงเทพใช่ไหมคะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มาได้ประมาณ2คืนนี้คืนที่สองแล้วครับ
ชอบบรรยากาศที่นี่ไหมคะ
ชอบมากครับผม
อากาศเย็นเนาะ
ใช่แต่กลางวันนี่ก็ร้อนนะ
มาจากไหนครับเนี่ย
เน้นกินครับผมเน้นกิน
อยู่ที่เนี่ยค่ะ
อ๋ออยู่ที่นี่ ช่องอะไรครับ
ช่องอะไรครับผม
Sea love kiss ค่ะ
ซีเลิฟคิด
วันนี้ทำอะไรคะ
ตำส้มตำค่ะ มาจากนครปฐมค่ะ
นครปฐมมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มาเมื่อตอนบ่ายๆเนี่ยค่ะ
อ๋อชอบบรรยากาศไหมคะ
สวยดี สวยที่สุดเท่าที่เคยไปมา ไปมาสี่ที่นี่สวยสุดวิวดีสุดค่ะ
ทำอะไรคะ บาร์บีคิวเหรอคะ
ครับหอยเชลล์ครับหอยเชลล์วันนี้หอยเชลล์
หอยเชลล์เหรอคะ มาจากนนทบุรีใช่ไหมคะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็ประมาณเที่ยงครับเที่ยง
เที่ยงเนาะชอบบรรยากาศไหมคะ
อ่า ก็ดูพยายามหารีวิวดูแล้วก็ขับมาไม่ได้จองไม่ได้ walk in
มีแพด้วยนะคะ ครัวนี้ทำอะไรกันคะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เช้า
มาเช้า ชอบบรรยากาศไหมคะ สุดยอดเลยใช่ไหม
ลมเย็นมาก
ขอบ
ลมเย็นมาก
ลมเย็นเนาะ
โชคดีมาได้ข้างหน้าพอดี
ที่เนี่ยตอนกลางคืนจะอากาศเย็นเงี้ยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ
I can
ค่ะมีแพด้วยนะคะ
come closer to you.
นี่เราจะ ลงแพมาเดิน ดีๆนะ
Take me in your arms and hold.
สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ
สวัสดีครับ
ชอบอะไรคะเนี่ย
วิวดีครับ
ดีวิวดีใช่ไหม เนี่ยกลับมาจากไหนคะเนี่ย
อยุธยาครับ
โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย มีเพลงฟังด้วยค่ะ <laughs> ชอบที่นี่ไหมคะ
ก็ โอเคนะครับ
ฮะโอเคใช่ไหมคะ
ครับ
อากาศเย็นดีเนาะ
ครับสบายดีครับชิว
นั่งชิวๆ ได้เอาเบ็ดมาตกปลาไหมคะเนี่ย
ๆมีมาครับ
เหรอโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ โอ้มีด็อกมาด้วย <laughs> ทำอะไรคะครัวนี้
ย่างเนื้อจ้า
โอ้โห ย่างเนื้อ มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากอยุธยาจ้า
มาด้วยกันเหรอคะ
มาด้วยกันจ้ะ
มาด้วยกันอ๋อโอเคชอบที่นี่ไหมคะ
ชอบจ้า
Dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run.
นี่นะคะบรรยากาศของสุขสมใจแคมปิ้ง ตอนเย็นๆนะคะ อากาศจะเย็นค่ะ บรรยากาศดีมากเลยเนาะ ใช่
Never knew this love could make my heart beat. You hold my world again.
ว่าครัวนี้ทำอะไรทานคะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ มีกุ้งแช่น้ำปลา
ชอบที่นี่ไหมคะ
ชอบค่ะ
มาจากไหนคะเนี่ย
กรุงเทพเลยค่ะ มาถึงนี่ตั้งแต่
วันนี้ใช่ไหม
วันนี้ค่ะมาวันนี้มาถึงตอนเช้า
ชอบที่นี่เนาะบรรยากาศเย็นดีเนาะ
ค่ะ
ร้านนี้มีอะไรขายบ้างคะ
มีข้าวผัด มีกะเพรา มีต้มยำต้มแซ่บค่ะ แล้วก็จะเป็นยำทะเล
สุขสมใจแคมปิ้งนะคะ มีบริการทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ลูกค้าอยากได้อะไรซีฟู้ดทะเล หมูไก่มีหมดเลยค่ะ
หมูกระทะมีชุดเท่าไหร่คะ
ชุดละ300 บาทค่ะ มีหมู มีกุ้ง มีผัก แล้วก็มีวุ้นเส้นให้ด้วย
ที่สุขสมใจแคมปิ้งนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่มนะคะ ค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมเย็นอากาศเย็นค่ะ
ตรงนู้นเลยตรงนู้นเลยแม่กี่นะตรงนั้นก่อน
ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
เปิด6 โมงค่ะ ปิด2 ทุ่มครึ่งค่ะ
เปิดวันไหนบ้างคะ
เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
สุขสมใจแคมปิ้งมีสวนส้มโอนะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
Yes,
ไหนลองยกสิ
it's so big, it's so big, you see.
Very big นะคะ ใหญ่มากค่ะ
รสชาติดีมาก
You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do.
หวานไหม
เป็นไงครับ
ตกลงส้มโอหวานหรือคนกินหวานคะ
ตอบ
คนกินก็จะเป็นคนสวยนะคะ คนข้างๆคือคนงานในไร่ส้มโอค่ะ
<laughs>
อร่อย
So good for you.
อาจารย์ลอง
No, I tried it already. It's so sweet. Good for you. You can eat it.
โอเค โอเค
วันนี้มาฉลองวาเลนไทน์เดย์กันที่สุขสมใจแคมปิ้งนะคะ
Yes.
หน้าเมียด้วย
คู่รักบ้านป่าตำบลองค์พระอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณนะคะ
Hey.
น่ารักที่สุดเล
So sweet.
ย
น่ารักที่สุดเลย